สวัสดีครับ อันนี้จะมาตั้ง ตาประทับ ของให้ท่าน ให้ท่านชมนะฮะ อันนี้ใบเซอร์นะครับ เออเถียนอี้นะครับ นะ natural jade นะฮะ ของแท้ครับไม่ใช่เป็นหินหรือเป็นอะไร นะ nephrite นะครับ natural nephrite jade ดูนะฮะ อันนี้คือตาที่ เป็นค่อนข้างโบราณนะฮะนี่ ดูดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน ท่านดูท่านใครอ่านออกมั่งช่วยอ่านให้ที นะครับ อ่าเป็นคำ ประวัติว่าชุดนี้อยู่ในท้องพระคลังนานเหลือเกินนะฮะ อ่าผมผมจะถอดให้ท่านชมทีละชิ้นนะครับนี่ถอดมาก่อน นี่เห็นไหมฮะ ตั้ง อ่า ดูนะฮะ ไม่ง่ายนะครับ เดี๋ยวประกอบให้ท่านดู นะนี่ก็ชิ้นหนึ่ง เห็นไหมฮะ นี่ ประกอบให้ท่านดู ถ้าถอดเยอะๆจำไม่ได้นะฮะ ชิ้นไหนเป็นชิ้นไหน นะครับ อันนี้ไม่ต้องถอดแล้วกันนะหมุนมาให้ท่านชมกันแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เรียกเป็นบุญตา นี่ใครได้ชมเนี่ย ถือว่าเป็นบุญตาอันนี้ค่อยๆผลักเข้าไป นะครับ ประกบละเห็นไหมฮะ ประกบเสร็จปั๊บนี่อันนี้ตั้งอืม อืม พออันนี้ตั้งปั๊บนี่ตั้งต่อ เดี๋ยวดูก่อน อืม นะฮะแล้วก็ตั้ง อ่าเรียบร้อย สวยไหมครับ นะ อ่าท่านดู เป็นบุญตาจริงๆเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวขยับให้ท่านดูนะฮะ โอ้ หนักมากเลย ขยับไม่หวั่นไม่ไหว ใช่ไหมฮะเนี่ยถอดได้เป็นชิ้นๆนะแต่เรื่องอะไรเนี่ย นะไม่สามารถอ่านออกได้เป็นภาษาโบราณ นะครับเป็นภาษาโบราณ นะอันนี้ก็ไม่ทราบว่า ยุคไหนนะใครใครอ่านออก ช่วยช่วยลงมาในไลน์ด้วยว่าเป็นตัวอะไร ใช่ไหมฮะ นะ นี่ เห็นไหมครับ ภาษานี้น่าจะ หลัก ร่วมๆพันปีนะครับ นะฮะ ชุดนี้มันในตำราว่าอยู่ในท้องพระคลัง มาตั้งแต่ยุค นานเนแล้วนะครับ เป็นเหอเถียนอี้นะครับ นะฮะหนัก หนักมาก นะ อันนี้น่าจะหันหันหันหัวออก นะครับ นี่ ยุคยุคไหนไม่ทราบ นะประเทศไทยเรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่หลายคนนะช่วยบอกด้วยถ้าได้ดูคลิปนี้ นะครับ อ่าผมเรียนไม่ถึงนี่ เรียนไม่ถึง นะครับ ไม่ได้เรียนเรียนมาสี่ปี ครูเอาไปเอาไปคืนหาบคืนไปหมดละ เนี่ยถูกไม่ถูกผมก็ไม่รู้นะครับ ให้ชมเป็นบุญตานะครับว่า ยุคโบราณเนี่ยนะความ วิจิตรพิสดารของ ของช่างเนี่ยไม่ธรรมดา นะครับ ใครได้เห็นชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นบุญตานะครับ นะด้านหลัง นี่ แปลว่าอะไร มีมีตัวอักษรอยู่ แค่แกะก็ปวดหัวแล้วครับนะครับ แต่อันนี้แกะด้วยด้วยด้วยมือแน่นอนเพราะว่า นะ เอ่อ ถ้าแกะด้วยมือเนี่ยตัวตัวเนื้อมันจะจะจะลื่น ถ้าแกะด้วยเครื่องเนี่ย มันก็จะหยาบ ท่านดูดิครับเนี่ยนะ แปลว่าอะไร นะครับ ชุดเดียวของโลก นะครับชุดเดียวของโลก นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเรื่อยๆไม่รู้ นะใครอ่านออกนี่ ผมว่าน่าน่าจะหลายหลายร้อยปีฮะเจ็ดแปดร้อยปีขึ้นไป นะครับ เอามาโชว์ให้ให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนี่ ในตัวไหนหัวตัวไหนหางนี่ น่าจะตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ ก็ ทุกใครที่ได้ชมก็ถือว่าเป็นบุญตาจริงๆนะครับ นะอันนี้ต้องระมัดระวังที่สุด นะแม้แม้แต่แหว่งนิดเดียวก็ เสียศูนย์นะฮะ อ่ารู้สึกยังไม่มีการแบ่งเกิดขึ้น อ่าบรรพบุรุษเก็บได้ดีมาก นะครับว่าท่านดูท่านดู ยกขึ้นมาได้อีกนี่เห็นไหมครับนี่ยกมานี่ ยกมาได้อีก อันนี้ก็ยกออกมาได้อีกนี่ อ่านว่ายังไง นะครับ นี่ อาจจะตั้งให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันในหัวในหางไม่รู้นะครับอันนี้ขอโทษที นะฮะ อ่า อ่าอันนี้น่าจะ คุ้นๆบ้างเนี่ยนะ พวกนี้คุ้นๆอยู่ในเอ่ออยู่ใน ทองดอกบวกมันก็จะมีเช่นนี้เหมือนกัน นะชุดโชว์ไปที่แล้วเนี่ยนะครับ ท่านลองดูนะครับ ผู้เชี่ยวชาญก็บอกบทปัญญาอ่าน นะเพราะว่า มันค่อนข้างจะ เป็นภาษาโบราณมาก นะครับ เหมือนกับใบใบลานบ้านเราเนี่ยแหละนะครับ ใบลานบ้านเรา เนี่ยนะครับตั้ง แล้วท่านคิดดูแล้วกันนะฮะ มีความสลับซับซ้อนขนาดไหน นะฮะ วันนี้มาให้ท่านชมเห็นไหม ทั่วๆไป สามตาบางคนก็บอกเป็นหิน บางคนบอกเป็นเรซิน นะ natural นะ นะ nephrite natural jade เป็น nephrite ของแท้นะครับ น้ำหนักหนักมาก นะครับก็ นะคลิปนี้ ก็ขอจบเท่านี้นะครับ
ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับ ทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือหนึ่งต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตาขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ